สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย น้องอันพารวยกับแม่วาดนะครับในโค้งสุดท้ายเพื่อนไก่มาแล้วนะครับงวดวันที่ 16 เมษายน 67 นะครับ เพื่อนสิมาได้ยังได้ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลที่เกิดนนทยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามโค้งสุดท้ายของแม่วาดนะคะ โค้งสุดท้ายของแม่วาดเพิ่นไห้มาแล้วนะคะ ทั้งเลขมีที่มาทั้งเลขพระนะคะ ทั้งเลขแม่วาดนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ไข่มดแดง
ใส่กล่อง80 บาทเท่าไหร่
แตะมือใด
ไปยัง
ไปยโสมาแตะมือใด
ไม่ได้ไป
เอ้าคือว่าสิไปบ้านย่า
ไปไม่ได้ไป
เปลี่ยนแผนเลยติ
หน่อยที่จังเลขกันหลักจับ
บักม่วงไหมพี่น้อง เป็นตะกินดีแท้ไม่ใช่น้อยเหลืองเหลือง ห้ามค่ะ
มาเที่ยวสงกรานต์มากับไผ คุณยายเฒ่า ยายจ้อย บอกแน่สิว่าหยังลูกผู้ใด หลานชาย
มาแตาใส่
หาแกมายกมือไหว้บ่รู้จักเขา มันใหญ่มากเนาะ
โอ้ยจำบ่ได้ดิเดี๋ยว
บ่ได้
บ่ได้สรุปว่าบ่ได้ไปอัน ยโส
ไปยโสบ่ได้ไปจ้า
หนูได้ยินข่าวแม่วาดว่าอันเลขอาจารย์บ่ได้มาแล้วบ่เพิ่น
อาจารย์มาสำบาย
บ่สำบายเพิ่นเลยบ่ได้เฮ็ดให้
เอาเลขนี่ล่ะอาจารย์นี่ล่ะ
อาจารย์นี่คือได้ยินว่าอันพระอาจารย์ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว91
เลขพระอาจารย์น่ะ
พระอาจารย์ใน91
ที่องค์ที่เพิ่นเคยให้03กับ78แม่นบ่แม่นองค์นั่นบ่
เลขมีที่มา
บ่ค่ะ
มีที่มา15กับ91
เลขมีที่มา15กับ91เลขพระ91แม่
เลขแม่ว่ามัน917
เลขแม่วาดเป็นสรุปว่าโค้งสุดท้ายของแม่วาดก็ยืนยัน917แต่ว่าเลขพระที่เคยให้03กับ78น่ะงวดนี้เพิ่นให้91
1กับ15
91แล้วเลขมีที่มามันยังก่อ
15
15กับ91เดี๋ยวสิเขียนใส่สมุดให้มันจังบ่งงอันนี้เลขแม่วาดอ๋อแม่วาดตัดแบบนี้เลยบ่
อ่า
917ตัดให้17 91
ตัดให้
97เดี๋ยวสิเขียนเลขพระให้อันถือไว้อัน
มาผู้เดียว
เทศกาลขายดีบ่แม่ว่า
ขายดีค่ะขาย
คนมาหลาย
จอดรถ20 บาทแม่สามลูก50จ้า บ่แดงบ่หวานบ่เงินแม่จ้า
ขายแตงโม
ขายแตงโมนำนะคะขายแตงโมแน่นนทยาขายแตงโมแน่ นนทยา
FC ขอบคุณค่ะที่ให้การติดตาม FC เพิ่นมาซื้อแตงโม
เดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวนะ เอาง่ายไห้ซื้อลูก เออ ไม่แห้งเลยผมได้ เจะเลื่อนจะเลื่อน จ้า จ้ารถแล้วแม่จ้านี่แม่คนแรกขาย มีตั้ง600แม่
เลขนี้ที่มานี่91กับหยัง
91กับ15กันคือกันก็เลขแม่ว่าตัดเอา91 เจ้านี่แม่นั่นนะเอานนทยาบ่มาอีกแล้ว
91กับ15แล้วเลขแม่ว่าแต่ยังยืนยันตัวเก่าคือ917แม่นบ่คะ
มันเราไปซื้อที่ดินเนี่ยซื้อที่ดิน อันพ่อใหญ่นั่นปักไว้บักหลายซื้อที่ดิน ฝันแปลกๆ ฝันว่าเขามาเหยียบเอออ่ะเจ้าซื้อเลขตัวไหนพะนะ แต่ว่า11แล้วคนเกิดพศ17เนี่ย แล้วนอนอยู่หน้า
แม่นบ่จ้ะ
เขามาเหยียบนะเอิ้นเฮา
พ่อบ้านฝันว่ามีคนมาเหยียบน่ะ
อยู่หน้าเขามานอนหน้า
ไม่เลขตรงกันตรงสาม
เลขตรงกันถ้ามันตรงกัน
ไม่แต่91
91 19
หัวไทยกับตัวนี้ เอาหนูสิบอกถือว่าเลขพระนี่ที่เพิ่นเคยให้03กับ78นี่งวดนี้ให้91หางเดียว แล้วเลขมีที่มานี่มี91กับ15แล้วเลขแม่บ้านนี่ก็ยืนยันว่า917ตัดให้91 97 17ตรงกันมันได้ไหมเอาเปิดแป๊บนะคะ
ว่าก้อนก็ตรงกันนี่30น่ะ มันให้30เท่ากับ30
แม่วาดโค้งสุดท้ายเลขพระ พระองค์นี้เคยให้ถูกนะคะ เคยให้ถูกงวด03งวด78นะคะ ให้91หางเดียว เลขมีที่มามี91กับ15เลขแม่วาดก็ยังยืนยันเป็น917ตัดให้91 97 17เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เทศกาลแม่วาดบ่ปิดร้านจักเทียขายตลอดขายทุกมื้อ
เฮียนก็ซิ่งนะไม่ได้เฮ็ดหยัง
มาขายของละมวนดียังหน่อยๆยังมาปล่อย FC เนาะ FC มันก็มาซื้อของมาแวะมาเวียนมาเยี่ยมมายาม
ซื้อบักตัว สวย
เพิ่นก็ซอยซื้อของเนาะ เลขก็มีเขามีรถงวดที่บ้านมา เพิ่นให้950เลขออก90นะคะ
การเลข200,000มันเป็นโตมาว่า
อ๋อ FC
เดี๋ยวมันขาดทุนเพิ่นไปซื้อ90นำอยู่ได้ทุนขึ้น
FC อยู่อุดรแม่นบ่
เบิด40,000แม่
งวดที่ออก78เพิ่นถือ200,000งวดเมื่อหันเพิ่นก็ตัดได้90นำ
เดี๋ยวมันตายแล้ววะ ที่หาศูนย์บักหลาย
ไปรับ มาแต่ไสนี่รับของม่วงมาแต่ไสแม่
เมื่อวานบ่ได้ขายของได้โทรไปเด่นนะ
ไปรับมาแต่ไสนี่
มันจะกระสิบแล้วเดี๋ยวจะ
คืองามคักแต่
เรียกรถไปเอา
งามคัก
โทรให้เขาเอาไว้ให้
จักหน่อย อีกมื้อสองมื้อก็เป็นสงกรานต์แล้ว FC ก็เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ถ้าเป็นทางผ่านก็มาเยี่ยมมายามแม่วาดเด้อค่ะมาช่วยอุดหนุนกันนะคะ คนไทยช่วยเหลือกันนะคะ
เออบ่มีแนวขาย
ขายดีเนาะ สรุปเด้อค่ะแนวทางของแม่วาดเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบ แนวทางของแม่วาดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 เลขพระนี่เป็น 91 หางเดียวนะคะ เลขมีที่มาเป็น 91 กับ 15 นะคะ เลขแม่วาดต้องงวดแต่ยืนยันคำเดิมคือ 917 ตัดให้ 91 97 17 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เดี๋ยวมาตรงกันหลาย
ตรงกันหลายเลยน่ะ ตรงหลายอาจารย์หลายสำนัก ก็บ่รู้ว่า บ่ฝันหยังเลยบ่
มันมาได้ไปซื้อที่ดิน
โอ้ฝันว่าได้ซื้อที่ดิน
ที่ดินอยู่หน้า
เอาคือฝันดีแท้
จักเนี่ย
บ่แม่นสิถือเลขหลายจนได้ซื้อที่บ่แม่
จักแล้ว แม่แฟนนั่นว่า ฝันหยังบอกว่า ตื่นขึ้นมาได้ถามว่าจะซื้อเลขตัวใดพะนะเพิ่นสิฝันเกี่ยวนะ
ค่ะ
เราก็บอกให้ฟัง
ค่ะ
ว่าจะซื้อเลขตัวใดแต่ว่า71 7417ทะเบียนรถ
โอ้เลขรถ417
อันนี้อันเก่าใส่เนาะ อันผู้ใส่ขีบงูนะ
ค่ะ
มันเลขหกมันอยู่หันหัว มันจะเป็นจังซั่นนะ
แต่เลขผ้า91นี่เพิ่นเว้าอีหยังบ่ เพิ่นให้แต่เลขมาแต่เพิ่นก็บ่เว้า ให้91หางเดียว
เราไปถามอาจารย์ได้เลขตัวใด91ก็ซ้ำนี่นะ
เพิ่นเว้าซ้ำนี่อันเลขหลักร้อยเพิ่นก็บ่ให้มา
แม่นบ่เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่สำบาย
อ๋อเพิ่นให้
เพิ่นบ่สำบายเพิ่นบ่ค่อยสำบาย
จะเลขชุดเต็มเลขอันของอาจารย์เลข
ให้ตัวเดียว ตัวเดียว91ไว้หลายตัวมันเสียเงิน
บ่ให้หลายโต
ตัวเดียว
เพิ่นให้หางเดียว
หลายๆ บางคนที่ตรงกัน หลาย 90 เห็นบ่
เพิ่นให้ 09 09 ออก 90 นะคะ แม่ว่าสบายนะคะ เพิ่นบ่สบาย บ่สบาย แต่ว่าเลขพระอาจารย์มา 91 หางเดียวนะคะ เลขมีที่มาก็ 91 กับ 15 นะคะ
ครับ ก็หวังว่าเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่วาดนะครับ สำหรับผมก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่วาดโค้งสุดท้ายให้มาแล้วงวดวันที่ 16 เมษายน 67 นะครับ เลขพระให้มา 91 เลขมีที่มาก็ 91 กับ 15 เลขแม่วาดเนี่ย 917 ตัดเป็นสองตัวก็ 911 97 17 ไปกลับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็หวังว่าเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ